I was busy thinking.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ IG นะครับ ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการเพิ่ม IG ตัวที่ สอง ตัวที่ สาม ตัวที่ สี่ ไปแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองอัปเดตครับ เพราะว่าผมอยากจะเพิ่มอีกแล้วนะครับ จะเป็นตัวที่ ห้า ตัวที่ หก ตัวที่ เจ็ด นะครับ อ่ะ ก็คือเราเปิด IG มานะครับ ผมอ่ะมีอยู่ประมาณ สองสาม IG นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ย ผมมีอยู่ ตอนนี้มี สาม อันนะครับ ใน ในเครื่องเดียวนะครับ คือล็อกอิน สาม อันนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มมาอีกสักหนึ่งอันนะครับ เราต้องไปที่ตัวนี้ครับ เพิ่มบัญชีครับ กดเข้าไปเพิ่มบัญชี เขาก็จะถามว่าเราจะเข้าสู่ระบบผู้ใช้ที่มีนะครับ หรือว่าเราจะสร้างบัญชีใหม่นะครับ ในกรณีนี้คือสร้างบัญชีใหม่นะครับ กดเข้าไป มันก็จะให้เราตั้งชื่อครับ ผมจะตั้งชื่อเลยนะครับว่า JS14 Studio นะครับ เพราะว่าผมจะทำ IG ช่องเกมครับ อ่า JS สิบสี่ เดี๋ยวพิมพ์ก่อนนะ Studio นะครับ ประมาณนี้ใช่ไหมวะ JS น่าจะเป็น ออกเป็นตัวใหญ่ดีกว่า ใหญ่หมดเลยนะครับ JS จะได้เหมือนกัน สิบสี่ แต่ว่ามันวรรคไม่ได้ครับ วรรคมันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะเป็นขีดล่างครับ ไม่ต้องวรรคก็ได้ครับ งั้นก็เป็นสตูนะครับ T S S ใหญ่ดีกว่า สตูดิโอนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ JS สิบสี่ Studio อ่ะ คือว่าผมมีช่องเกมนะครับ ชื่อเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู อ่ะ กลับมาที่ช่องเกมก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเพื่อนๆจะงง เพราะว่าใครที่ทำเพจนะครับ ควรจะต้องมี IG ด้วยนะครับ ก็คือเพจนี้นะครับ JS สิบสี่ Studio ครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามผมด้วยนะครับ ใครอยากเล่นเกมนะครับ ผมจะแคสเกมพวกเกมบอลเป็นส่วนใหญ่นะครับ อ่ะ ต่อ ทีนี้มันก็จะถามว่า อ่า เข้าสู่ระบบได้ง่ายๆ โดยเลือกบัญชีที่มีอยู่บัญชีของคุณจะยังแยกจากกัน แต่ใช้การเข้าสู่ระบบและข้อมูลติดต่อร่วมกันนะครับ นั่นก็หมายความว่า เอ่อ ล็อกอินทีเดียวครับ มันมา สอง อัน สาม อันเลยนะครับ อ่า ไม่ต้องล็อกอินหลายอันนะครับ อ่า มันก็จะถามว่าเราจะพ่วงกับอันไหนครับ ก็คือผมอ่ะ ผมมี สาม อันใช่ปะ ก็คือ JS สิบสี่ Artwork มันจะพ่วงกับ JS สิบสี่ Back ครับ คือถ้า ถ้าเปิดมันก็จะมา สอง อันนะครับ ส่วน B Market Shop อันนี้อันเดียวครับ ผูกไม่ได้ผูกกับใครครับ มีอันเดียว ชื่อเดียวแล้วก็รหัสเดียวนะครับ เอ่อ ไอ้นี่เหมือนกันครับ Be Healthy Land นี่ก็ชื่อเดียวนะครับ บัญชีเดียวครับ รหัสเดียวครับ ส่วน อ่า JS สิบสี่ Artwork คือใช้รหัส หนึ่ง อัน แล้วก็จะพ่วงกับ JS สิบสี่ Back มาด้วยครับ ก็คือเปิด หนึ่ง อันมา สอง อันนะครับ ประมาณนั้น เราก็จะพ่วงกับ JS สิบสี่ Artwork ไปเลยครับ มันจะได้มาที สาม อันนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ ทุกคนที่สามารถเข้าสู่ระบบ JS สิบสี่ Artwork จะมีสิทธิ์การเข้าถึง JS สิบสี่ Studio เช่นกัน มันพ่วงกันนะครับ ใช่ใช่กดตกลงนะครับ อ่ะ ส T U D ไอ โอ นะครับ โอเค ถูกต้องตกลงนะครับ เสร็จแล้วครับ สมัครใช้งานให้เสร็จสมบูรณ์ครับ ซึ่งมันง่ายมากครับคุณผู้ชม นี่ครับ แค่นี้เองครับ เราก็เพิ่มรูปภาพครับ เปลี่ยนโปรไฟล์ครับ เพิ่มรูปภาพ เพิ่มรูปโปรไฟล์ครับ ผมก็จะเอารูปที่ผมใช้รูปเดียวกันนะครับ เลือกจากคลังครับ เพราะว่ามันยังไม่มีนะครับ นี่ เพิ่มภาพล่าสุดก็คือภาพนี้ เสร็จสิ้นนะครับ เพิ่มเรียบร้อยนะครับ แชร์ แล้วก็บันทึกข้อมูลนะครับ การเข้าสู่ระบบนะครับ บันทึกไปนะครับ นี่ติดตามบัญชีที่คุณรู้จักแค่นี้เองครับ ง่ายมากครับ เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้ข้ามไปก่อน แล้วก็ค้นหาคนที่จะติดตาม ไม่ใช่ตอนนี้ครับ เสร็จแล้วครับ จบครับ <laughs> มาแล้ว JS สิบสี่ Studio นะครับ ก็คือ IG Cat Game ของผมมาแล้วนะครับ ส่วนมันก็จะมีคำถามตามมาว่า แล้วลบยังไงนะครับ ผมก็ทำคลิปไว้แล้วครับ เพื่อนๆก็ search แบบนี้เลยนะครับ ผมทำไว้ในคลิปแต่ผมเปิดเนี่ย เพื่อนๆ search ว่าลบ IG ก็ได้ครับ ลบ IG JS สิบสี่ ครับ ก็จะมีตัวของใครๆก็มีครับ ทุกคนก็จะทำมาเหมือนกันครับ แต่ใครอยากหาของผมคือตัวนี้ครับ นี่ครับ ลบบัญชี Instagram แบบถาวรผ่านโทรศัพท์มือถือครับ อันนี้คือของผมนะครับ ดูของคนอื่นก็ได้ครับ ไม่ไม่ซีเรียสครับ อันไหนดูเข้าใจก็อันนั้นนะครับ โอเค จบประมาณนี้นะครับ การเพิ่ม IG แบบ Account เดียว เข้าอันเดียวมา สอง อัน สาม อัน สี่ อันนะครับ ถ้าเราพ่วงไว้ โอเคครับ จบคลิปนะครับ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปให้ถึงแสนซับนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า